อันชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะ เขานั้นเหมาะคิดขบฏอัปลักษณ์ หรืออุบายมุ่งร้ายฉมังนัก มโนหนักมืดมัวเหมือนราตรี และดวงใจย่อมดำสกปรก ราวนรกชนเช่นกล่าวมานี้ ไม่ควรใครไว้ใจในโลกนี้ เจ้าจงฟังดนตรีเถิดชื่นใจ บทพระราชนิพนธ์แปลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 จากต้นฉบับของวิลเลียมเชกสเปียร์ สวัสดีครับ ผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือช่อง One Minute รู้ทุกเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงจอร์จวอชิงตันแบบฟังง่ายต่อเนื่อง วอชิงตันเกิดปี 1732 ในเวอร์จิเนีย ครอบครัวทำเกษตร เขาเริ่มงานเป็นช่างสำรวจ ทำให้รู้ภูมิประเทศเส้นทางและระยะทางจริง จุดแข็งนี้ตามติดเขาไปตลอดชีวิต ต่อมาเข้าสู่งานทหารในสงครามฝรั่งเศสอินเดียน ได้เรียนรู้ทั้งชัยชนะและความพ่ายแพ้ สิ่งสำคัญคือเขาสร้างชื่อเสียงด้านวินัย ความกล้าทางจริยธรรม และการดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา เมื่ออาณานิคมทั้ง 13 เริ่มขัดแย้งกับอังกฤษ สภาคอนติเนนตัลเลือกวอชิงตันเป็นผู้บัญชาการกองทัพภาคพื้นทวีป เขารับงานโดยรู้ว่าทรัพยากรน้อย อาวุธและเครื่องแบบไม่พอ กองทัพส่วนใหญ่คืออาสาสมัคร แต่เขาวางมาตรฐาน 3 เรื่อง คือวินัยเสบียง และขวัญกำลังใจ เขาใช้เครือข่ายท้องถิ่น ระดมเสบียงผ่านสภา และเขียนจดหมายไม่หยุดเพื่อจัดหาอาวุธ นี่คือการบริหารสงครามแบบผู้นำพลเรือนมากกว่านายพลแบบเดิม ในสนามรบ เขาไม่แข็งทื่อ เขาเลือกสู้เมื่อมีโอกาส และถอยเมื่อจำเป็นเพื่อรักษากองทัพไว้ ขณะเดียวกัน เขาใช้จังหวะที่ศัตรูตายใจ เช่น ข้ามแม่น้ำเดลาแวร์คืนคริสต์มาส บุกเทรนตันอย่างรวดเร็ว ยกระดับขวัญกำลังใจทั้งทวีป ช่วงฤดูหนาวที่วัลลีย์ฟอร์จคือบททดสอบใหญ่ ขาดอาหาร หนาว และโรคระบาด เขายืนอยู่กับทหาร จัดระเบียบการฝึกใหม่ โดยได้รับความช่วยเหลือจากไฟดริก วอนสตาเบน เปลี่ยนกองทัพอาสาให้เป็นกองทัพมืออาชีพมากขึ้น ต่อมาเมื่อฝรั่งเศสเข้าร่วมเป็นพันธมิตร สมดุลสงครามเปลี่ยน วอชิงตันใช้โอกาสนี้ร่วมมือกับกองเรือฝรั่งเศส ล่อทัพอังกฤษที่ยอร์กทาวน์แล้วปิดล้อมจนคู่ต่อสู้ยอมแพ้ สงครามสิ้นสุดด้วยอิสรภาพของอเมริกา สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นไม่ใช่แค่ชนะสงคราม แต่คือการลาออกจากตำแหน่งทหาร และกลับบ้านเพื่อประกาศหลักว่าอำนาจทหารต้องอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน การกระทำนี้สร้างความเชื่อมั่นแก่โลกว่า ประเทศใหม่จะไม่กลายเป็นเผด็จการทหาร หลังจากนั้นสหรัฐมีปัญหาระบบเดิมอ่อนแอ บทบัญญัติสมาพันธกรม วอชิงตันจึงรับหน้าที่เป็นประธานการประชุมจัดทำรัฐธรรมนูญ เขาไม่พูดเยอะแต่ทำให้การประชุมมีระเบียบและเดินหน้าได้ เมื่อรัฐธรรมนูญผ่าน เขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนแรก สิ่งที่เขาทำในตำแหน่งคือ สร้างแบบอย่างมากกว่าจะใช้อำนาจกว้างไกล เขาตั้งคณะรัฐมนตรีที่มีคนเห็นต่างเพื่อถ่วงดุล เช่น แฮมิลตันกับเจฟเฟอร์สัน ออกแบบระบบการคลังและเครดิตของชาติผ่านธนาคารและภาษี จัดการหนี้ยุคสงคราม และยืนยันกติกาว่าประธานาธิบดีต้องรับผิดชอบต่อสภาและกฎหมาย ในต่างประเทศ เขาเลือกความเป็นกลางที่ใช้งานได้จริง เพราะประเทศยังอ่อนแอ เขาไม่ฉุดให้ชาติไปสู่สงครามยุโรป แม้จะมีแรงกดดันจากทั้งสองฝ่าย เขาเชื่อว่าสหรัฐควรสร้างกำลังภายในก่อน เขายังจัดการปัญหาภายในเช่นเหตุการณ์ Whiskey Rebellion ด้วยหลักการว่ากฎหมายของรัฐบาลกลางต้องมีผลจริง แต่ใช้กำลังเท่าที่จำเป็น คุณค่าใหญ่ที่สุดที่เขาทิ้งไว้คือ การยอมถอยจากอำนาจ เขารับตำแหน่งสองสมัย แล้วปฏิเสธสมัยที่3เพื่อไม่ให้ตำแหน่งประธานาธิบดีติดตัวบุคคล เขาส่งสารอำลา เตือนเรื่องการแตกขั้วทางการเมืองที่รุนแรงเกินไป เตือนเรื่องหนี้และการผูกพันกับต่างประเทศเกินจำเป็น และย้ำหลักว่าศีลธรรม ศาสนาและการศึกษา คือรากของเสรีภาพและกฎหมาย ในชีวิตส่วนตัว วอชิงตันเป็นทั้งเจ้าของไร่และทาส นี่คือเงามืดของยุคสมัย เขามีพัฒนาการทางความคิด เขาเลิกซื้อขายทาส เพิ่มการปล่อยทาสที่เขาควบคุมได้ และระบุในพินัยกรรมว่าให้ปล่อยทาสทั้งหมดหลังเขาเสียชีวิต ประเด็นนี้สำคัญ เพราะสะท้อนว่าผู้นำที่ดีต้องกล้าปรับความเชื่อของตัวเอง ตามหลักศีลธรรมของชาติที่กำลังก่อตัว บทเรียนจากวอชิงตันเรียบง่ายแต่ใช้ได้จริง 1. ผู้นำต้องรักษาทีมให้อยู่รอดก่อนค่อยหาจังหวะชนะ 2. วินัยเสบียงและขวัญใจคนสำคัญพอๆกับกลยุทธ์ 3. รู้ว่าเมื่อไรควรสู้เมื่อไรควรถอย เพื่อรักษากำลังหลัก 4. สร้างสถาบันให้แข็งแรงกว่าตัวบุคคล และ 5. เมื่อถึงเวลาควรถอยจากอำนาจเพื่อให้ระบบเดินต่ออย่างสง่างาม เมื่อเราพูดถึงจอร์จวอชิงตัน เราไม่ได้มองแค่รูปปั้นที่สง่างาม แต่เห็นคนทำงานที่ยืนหยัดกับความจริง ใช้ความนิ่งและความซื่อสัตย์พาประเทศฝ่าช่วงยากที่สุดของการเกิดชาติ และกล้าทิ้งอำนาจเพื่อให้คนรุ่นหลังมีประเทศที่ดีกว่า